อ่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอัดคลิปนี้ก่อนจะไปเล่น แอล แอล มือถือนะคุณผู้ชม ซึ่งกิลผมนะครับ กิลผมชื่อว่า อร่อยสุดละคนไทยนะครับผม มาได้มากันได้ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู deck เบบี้นะครับผม deck นี้นะ เข้าไปที่ Build Up ครับ Custom Units เนี่ยครับ ตัวละครในหน้าปกนะคุณผู้ชม ที่ผมบอกว่ามันได้ตำรวจ ตำรวจสาวมานะคุณผู้ชม ความสามารถก็คือ ขับธรรมดาครับจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดตีใกล้มันจะลุกขึ้นมาแล้วก็สายฟ้า แล้วมันก็จะยิงปิ้ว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 ไปแล้วติดช็อตด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีลำแสงโซน่าครับ โอ้โหค่อนข้างจะโหดมากนะคุณผู้ชม ดูก็น่าจะรู้แล้วว่าโหดอ่ะคุณผู้ชม โหดแน่นวดเลยอ่ะ โอ้ผมได้อะไรมาไม่รู้คุณผู้ชม ได้ตันได้ตันตันมา อัพให้โนวาเลยครับ โนวาไอโนแวนครับ โนแวนค่อนข้างจะโหดสัตว์บอกเลยครับ เลือดกระดูกเลือดสามล้านนะคุณผู้ชมสุดปะล่ะ เลือดสามล้านสี่หมื่นเก้าร้อยสิบสองครับ พลังโจมตีห้าหมื่นเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะโอ้โห คุณผู้ชมเห็น damage ขนาดนี้ก็น่าจะรู้นะครับ ว่า deck รองผมก็ไม่ธรรมดานะครับ เราจะไป พี วี พี ดูเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ เราจะรีบเล่นนะครับ เพราะว่าเราจะไปเล่น แอล โอ แอล แล้วใช่ไหม จุดดีนะฮะ โอ้โห ทีมสตูเหมือนจะโหดอะครับ ก็งั้นๆนะครับ ก็มาดิครับ เจอโนแวนผมมาตบหัวทิ่มแล้ว โหดเกิน เฮ้ย เบบี้ออกมายืน เอาเบบี้ออกมายืนก่อน ยิงอุลิงอุลังอุตังนั่นซะ ยิงแบบลิงล้ม โนแวนออกมาแล้วครับ เจอของจริงแน่นอนนะครับ โนแวนออกมาแล้วบินเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูช้า โนแวนแปลงร่างครับ กลายเป็น ตัวดาบ ฟันปุ๊บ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 งอเหมือนโหดนะครับ เดี๋ยวผมว่าโดนเรือดำน้ำชน เอ้ยไม่โดนรถถังชนตาย ไปข้างล่างอีกแล้ว เป็นแบริสครับ โอ้โห ยิงเลเซอร์บีนครับ เอาอีกครับ แบริสอีกรอบนึงครับ ล้มครับ ทีมแนวหลังล้มหมดเลยครับ โนแวนเราไปข้างล่างเรื่อยๆครับ เป็นฟีโอร่างแบบเมฆฝนนะ ทีมศัตรูค่อนข้างจะสู้นะคุณผู้ชม ตึงมืออยู่นะครับ ผมจะเร่งไปด้วยความเร็วแล้วกัน แปลงเป็นเรือดำน้ำไปเลย เป็นฟิโอ ผมกลัวรถถังชนบ้านเราพังเนี่ย โอเคแปลงร่างเข้าไป ยิงปุ๊บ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 ฟัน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 ปับปับปับ เลือดสามล้านครับได้ทั้งวันครับ เฮ้ยทีมศัตรูมันก็ยืนดีเหมือนกันไอตัวนักดาบเนี่ยมันเป็นตัวแร่นะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อมันจะยืนดีขนาดนี้แต่เคน่าจะจบละ โอ้นารูโตะนารูโตะเหมือนกันนะครับศึกวิชาแยกเงาพันล่างครับ แปลงร่างไปเป็นเมฆฝนยิงโหเรียบร้อย แปลงเป็นบอสนะ โนแวนนี่ค่อนข้างจะ โอ พี นะคุณผู้ชม ผมชอบเรียกผิดระหว่างโนวากับโนแวนนี่จริงๆมันอ่านว่าโนแวนนะคุณผู้ชม โนแวนนะ deck นี้ไม่มีอะไรมากครับผมมีเสาคอย คุ้มกลาหัวไม่ต้องกลัว มันจะขึ้นไปข้างบนคุณผู้ชมไอ้ซอมบี้อ่ะแล้วมันก็หย่อนลงมาใส่บ้านเราไม่เป็นไรครับไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ เจ็บนิดๆครับเจ็บนิดๆโอเคแล้วสร้างออกมา มันน่าจะเป็น deck ที่อ่อนนะครับของศัตรูน่าจะชนะง่ายๆ โอเค deck รองผมก็ไม่ธรรมดาครับ คุณผู้ชมจะมาดูถูก deck รองผมก็ไม่ได้นะครับ deck รองผมก็เด็ดดวงเหมือนกันนะ เด็ดดวงอยู่นะ deck รองอะ อันดับตกเลยล่ะโหแย่จุงเบยอะ เดี๋ยวผมจะแสดงอิทธิฤทธิ์ตัวใหม่ให้ดูนะคุณผู้ชมว่ามันเทพเจ้าได้ขนาดไหนแค่ไหน ห้าร้อยเลยเหรอแพงอยู่นะ ห้าร้อยพอใหม่กันนครชัยแอร์ มันไม่ใช่ตัวดันบ้านไวแต่มันเป็นตัวยื้อคุณผู้ชมดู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 ปื๊ดอ้า ชาวล็อก คุณตำรวจสาวหน้าอย่างแบ๊ว วากอย่างชาวล็อกอะครับ วากอย่างชาวล็อกอะคุณผู้ชม โคตรฮาเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดูอีกรอบไหม วากอย่างชาวล็อกอะครับ เล่นกันแล้วกัน อัพอีกขั้นหนึ่งก็พอละ มาเรามาสู้คุณตำรวจสาวดีกว่า นี่ขี่รถมาอย่างเท่วากแบบชาวล็อกอื้อหือ ว้า ติดช็อตกันแล้วนะ มันก็ดีคุณผู้ชมดูดิว้าวว้าวโอ้โห damage ดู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 ห้าพันห้าพันติดช็อตแล้วนะติดช็อตแล้วนะ ยิงปิ้ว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 ใส่ช็อตอีก <laughs> โคตรทรมานเลย นี่นี่นี่ดูดูดู โคตรดีเลยคุณผู้ชมตัวใหม่ที่น่ามีไว้เลย ดีนี่เอง พวกตัวละครใหม่ๆเนี่ย โกง โคตรขี้โกงเลยตัวใหม่ๆ อ่าเป็นตู้ใหม่ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชม ตู้นี้นะครับเป็นตู้ที่คุณผู้ชมมันเป็นตู้สำรองนะคุณผู้ชมจะไปเปิดเป็นตู้หลักนะคุณผู้ชมเพราะมันได้ตัวนี้นะคุณผู้ชม มันได้อ่ามิลลแมนทิสมานะครับมันเป็นตัว sneak นะคุณผู้ชมก็คือตัวแอบ คอยแบบ รีด damage นะคุณผู้ชมมันเป็นตัวซุ่มนะ มันไม่ใช่ตัวยืนหลักนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมสุ่มตู้นี้ก่อนถ้าสมมติเล่นใหม่นะเจ๊งนะครับ ต้องสุ่มตู้นี้ก่อนเชื่อผม ตู้นี้จะมีสามตัวนะครับมีอ่า มีน้องคาราลิสนะฮะ น่ารักเป็นบอลสมองนะคุณผู้ชม ความสามารถของน้องก็คือ ชาร์จแล้วก็ปล่อย black hole ดูด Shadow Hole ครับก็คือ หลุมเงาครับไม่ใช่หลุมดำแต่เป็นหลุมเงา น่ารัก แล้วก็น้อง คาเนคานคาเน่เหรอไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมจะเก่งอ่ะ ก็สาวชาวล็อกอะครับเนี่ยครับ ใช้พลังเสียงกับ แม่สาวชาวล็อก <laughs> ผมเรียกแม่สาวชาวล็อกกัน เดี๋ยวเรามาเรียน แล้วก็ น้อง มันอ่านชื่อยากจังว่าชาอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชม ชัดชัดอาร์ตเหรอไม่รู้อ่ะก็คือตัวที่ผมบอกนะคุณผู้ชมก็คือดูดเลือดมาแล้ว โป๊ก ตัวนี้เป็นตัว ซี ซี นะคุณผู้ชมแล้วก็เวลา ulti จำมาตะนะคุณผู้ชมควรจะมีไว้เหมือนกันนะดี ดีมาก ดีมากคือหนึ่งในสามตัวเนี่ยคุณผู้ชมคือได้มาก่อนนี่คือเริ่มต้นชีวิตแจ่มใสนะคุณผู้ชม แต่คือมันเป็นตัวยืนนะคุณผู้ชมเป็นตัว ซี ซี ตัวยืนนะส่วนใหญ่นะมันไม่ใช่อ่า ตัวแบก damage หรืออะไรนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเล่น แอล แอล Mobile นะใครอยากจะเล่นก็ add มาได้นะ ส่วนกิลผมนะ Metal Slug Attack ก็คือ อร่อยสุดและคนไทยนะครับมีเปิดเลกบอสทุกวันนะครับผมนี่ครับ เป็น Sandstorm City นะ นี่ deck รองนะคุณผู้ชม โนแวนก็เลือดสามล้านนะครับโหดไม่โหดก็ดูเองฮะ deck รองในขนาดนี้ครับ deck หลักก็ไม่ต้องสืบฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างน้องพึ่งมรณะให้ดูเลย น้องพึ่งมรณะ patch ที่แล้วนะครับได้มาแบบลวกๆนะ เออกลายเป็นพึ่งวืดติดพิษหรือเปล่า เฮ้ยมันเอาดาบมาจากคอได้ไงวะ เก่งไงวะ วืดว้าว ไม่เป็นไรได้อยู่ วืด ใส่ได้เร็วหน้ารับปุ๊บปุ๊บตูม โอเค เฮ้ย รู้สึกว่า Metal Slug Attack เขาจะเอาโฆษณา ออกจากเกมแล้วนะคุณผู้ชม เย้ คือ ปกติเล่นมันต้องมีโฆษณานะเว้ย มันไม่มีโฆษณา สนุกเนี่ยครับมันไม่มีโฆษณาคั่นอีกต่อไปแล้วคุณผู้ชมต้องมาเล่นแล้วนะครับ มาเลยครับ กิวผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมไม่เล่น แอล แอล มือถือนะ บ๊ายบาย